รถไม่ดีเราไม่ขาย รถที่ผมจะขายมันต้องเป็นรถดี สวัสดีครับก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับผมนะฮะหลังคุกรถสวยนะครับลำลูกกาคลอง2จังหวัดปทุมธานี วันนี้ผมก็มาแจกโปรโมชั่นนะครับรถแรกแจกแถมแจกกระจุยกระจายแจกสะบัดสะบั้นนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลา เราไปดูรถกันเลย เอาละครับเราก็มาพบกับนะครับ Chevrolet Colorado นะครับ กระบะพันแก่งนะครับสัญชาติอเมริกันคันนี้นะครับ ไฟหน้าฮาโลเจนนะครับไฟตัดหมอกเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น เครื่อง 2.5 ดีเซลนะครับตัว LT เกียร์ manual นะครับปี 2016 นะครับ เราลดราคากระหน่ำเลยตอนนี้นะครับจาก ราคาที่เราขาย 369,000 บาท ลดไปเลยทันทีนะครับตอนนี้เหลือ 339,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อน 5-6 พันนะครับสบายๆเลยทีเดียว นะครับแต่งซิ่งดูแบบว่า ไม่ตกเทรนนะครับนะฮะ ส่วนโปรโมชั่นของคันนี้นะครับก็เราลดราคาลงมาก็มีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับ1ปี นะครับแล้วก็ บริการ รับประกันตัวรถนะครับ1เดือนนะครับนี่คือที่เปิดไฟหน้านะครับของ ส่วนนี้เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับ นี่เลย เบาะ VIP นะครับโอ้ แหลม เป็นไงล่ะครับ สวยนะครับสวยคันนี้ได้เดิมนะครับหน้าเดิมหลังเดิมนะครับผมนะฮะเกียร์แมนนวลนี่เลย เป็นจอสัมผัสโอ้ย ก็ แล้วก็นี่เลยรู้ใช่ไหมว่านี่คืออะไรนะครับ นี่เลยตู้ซับนะครับ ขอบอกเลยว่าอลังการงานสร้างนะฮะ จอเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ Wi-Fi เชื่อมได้หมดนะครับ หัวเกียร์สีไทเทนะครับ รถวิ่งแค่ ไม่กี่โลเองนะฮะ นะครับ เบาะสวยนะครับทำมาแบบว่าลงตัวและกลมกลืนเลยทีเดียว นะครับผม เอาละฮะท่านไหนชอบนะครับรีบๆมาจับมาจองไว้นะครับ ช่วงนี้เราแจกโปรรถกระหน่ำไปเลยนะครับ เห็นแบบนี้กระหึ่มนะครับเครื่องเสียง ขอบอกไว้เลยนะครับ นี่ครับทะเบียนสวยนะครับ3190นะครับ ลงท่อให้ด้วยนะครับ Chevrolet Colorado LT นะครับยางอะไหล่ นะครับช่วงล่างเซ็ตใหม่ นะฮะขอบอกไว้เลยการันตีขับแล้วมันแน่นอนสนุกนะครับ เรามาดูห้องเครื่องนะครับนี่เลย นะครับเครื่องแห้งไม่มีเยิ้มนะครับผม คานเดิมซุ้มเดิมนะครับ สวยๆนะครับ ก็รีบมาจับมาจองกันไว้นะครับผมนะฮะเมดอาร์คอยู่ครบหมดเลยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับผม เป็นยังไงล่ะครับท่าน ผู้ชมทางบ้าน ถูกใจไหมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับสนใจโทรมาเบอร์ด้านล่างนี้เลย นะครับโทรได้แอดไลน์ได้นะครับเอาละสำหรับวันนี้ ก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย